พี พอ <laughs> พี่ศรีบอกแหมก็ควรจะพอหรอกใช่ไหม เขาบอกว่าต้องใส่ น้ำปลานิดนึงเพื่อให้มีกลิ่น กลิ่นน้ำปลา เดี๋ยวจะเค็มกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย นิดนึงพอ มะนาวมะนาว มะนาวสักสองลูก สองลูกสามลูกน่ะ กลัวเม็ดกลัวเม็ด เอาเม็ดออกด้วยนะคะ โอ้ยพอบีบมะนาวแล้วกลิ่นมะนาวออกเลยนะคะ ไม่ได้อ่านเลยนะคะ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยอ่านก็ไม่ทันหรอก คุยกันนะคะทักทายกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ น้องเอสว่าเขาพากันไปอยู่บ้านฟ้า <laughs> นี่มะนาวมะนาว เอาเม็ดออกก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะคุณกาซ่า น้องเอสถ้าลงคลิป แล้วปล่อยคลิป ปังปังแนว ของตัวเองเป็นสัญลักษณ์ อ่านไม่ทัน เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองใช่น้องเอสเนี่ย น้องเอสเริ่มปังแล้ว ต้องทำบ่อยๆนะ ทำบ่อยๆนะคะ โกเรโกเร คุยกันนะคะทักทายกันนะคะคุณคุยกันได้เลยค่ะ ขอบีบมะนาวสักสองลูก <laughs> ไม่ต้องอ่านทำไปทำไป ไม่ต้องอ่านใช่ไหมทำไป พี่น้องเอสบอกว่าไม่ต้องมารู้เรื่องกับเอสหรอกอ่านอ่านทำไมเนี่ยไปไปทำไป อืม หอมหอม หอม มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ อืม ใส่มะเขือเปรี้ยวเยอะๆอร่อย นัวนัว ขาดอะไรอีกไหม น้องเอสบอกว่าขาดอะไรอีกพี่เก๋ดู อืม ยั่ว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  ขอชิมหน่อยนะ ขอชิมสักนิดหนึ่ง มะนาวอีกหน่อย ทำไมเรากินเปรี้ยวขนาดนี้ เฮ้ย แซ่บแซ่บ อร่อย ตำอะไรนะเขาเรียก มะเขือเทศให้มันไอ้นี่แหลกๆหน่อย บุบๆหน่อย ดู ดูน้ำ น้ำน่ากินมากๆ แตงครับแตง สับแตงใส่ลงไปเลย แล้วเอาอันนี้ กุ้งใส่ไปก่อนให้กุ้งมัน ให้เข้า ให้น้ำมัน น้ำมันเข้าเนื้อเนาะ ใส่ทุกอย่างเลย จะเต็มครกแล้ว <laughs> มาค่ะมาสับสับแตงกันนะคะ ทักทายกันนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ โอ้ยแตงจะชิ้นใหญ่